สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาพบกับพานัดอีกตามเคยนะครับผม รังผึ้งก็อยู่ต่ำๆเลยนะครับผม พอดีเขามาถางป่ายูคานะครับ เขาถางไม่ได้นะครับ ต้องมาเอาออกให้เขานะครับผม ก็มากับพานนัดเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวไปรอลุ้นหัวน้ำกับพานนัดนะครับผม
ตำขี้ดิน
รังก็ สูงประมาณหัวเข่านะครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับ อันนี้ก็ทำเป็นครบเดียวนะครับผม พานนัดเดินไปก่อนนะครับผม
หัวหน้ามันไปตำ
หัวหน้ามีบ่ล่ะ
ยังวะ
แต่ตัวอ่อนน่าจะงามไหม
โอ้ยขอ
โอ้ยหัวหน้าไหม
บ่มีน้ำ
ไม่มีน้ำนะครับผม ดูเกสรนะครับ เกสรสุดพรเลยนะครับผม
ทำงานบ่มีเลยแล้ว
น้ำหวานไม่มีเลยนะครับผม ผ่านน่าจะตัดแล้วนะครับผม
ตัดแล้วเด้อบัดนี้
ว่าไม่ดุ กระดุกอยู่นะครับ
ต้องตัดออกเบิดเด้อมันนะ
ดูครับรังแรกนะครับที่ผมเคยเห็นนะ เกสรรามคอนนะครับผม
มันเป็นหัวหน้ามันเนาะ
<laughs> ไม่ใช่อยู่กับหัวน้ำนะครับผม เกสรรามคอนนะครับผม หัวน้ำบ่มีเห็นบ่
นี่ อะไรวะ ให้เรา เบิ่ง
หัวน้ำมีอยู่นิดเดียวนะครับผม แทบจะไม่มีเลยนะครับ
อยู่ต่ำโพด นี่มีหน่อยกระดูดด้วย เฮ้ย
ได้แล้วนะครับผม โอ้ยหอดบ่เครื่องขวดเอ็มร้อย
บ่ฮอด
ไม่น่าถึงครึ่งขวดเอ็มร้อยนะครับผม
โอ้ปิดตายอยู่ได้เนี่ย สองสามหู
<laughs> อันนี้ ตัวอ่อนกับ หัวน้ำเราจะไม่เอานะครับให้เขาหมดนะครับผม จะให้พานนัดปาดลังให้เขานะครับผม ปาดตรงกลางกับชายล่างนะครับผม
เกสรคักขนาดเลย
เกสรไรอีดิยอมรับเลย
เดี๋ยวเบิ่งอีกครั้ง
เดี๋ยวไปลุ้นอีกครั้งนะครับผมว่าจะอยู่หรือเปล่านะครับ ก็ได้แค่นี้นะครับผม ได้น้อยมากนะครับ เสร็จแล้วนะครับผม รวมทั้งหมดก็ได้แค่นี้นะครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพานนัดด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมีคลิปใหม่ๆให้ชมครับผม ขอบคุณครับ